โอเคครับ สวัสดีครับ มาเจอกับดันโลล้านนาเช่นเดิมนะฮะวันนี้ผมจะมาเอารถ เก่ามาล้างนะครับ เพราะว่าจะไปงานประกวดนะครับ คือไปงานประกวดนั่นแหละ2 ทีที่สันป่าตองนะครับ เชียงใหม่นะฮะนี่นะฮะรถนะครับ ดูสภาพรถกันนะฮะรถนี้เป็นงานบิวทั้งคันนะครับ แต่ นะฮะจอดทิ้งไว้ครับ ไม่ได้ขี่ครับ <laughs> ตามนั้นเลยนะฮะไม่ได้ขี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาล้างกันนะครับรถมันก็เก่าไปนะครับตอนแรกมันจะใหม่นะครับ แล้วพอปุ๊บทำมาเสร็จปุ๊บน่าจะได้ประมาณ6 ปีแล้วมั้งทำมานะฮะก็จอดทิ้งไว้นะครับไม่ได้ขี่เลยเนี่ย ที่สนิมก็ขึ้นนะครับสนิมขึ้นนะครับ สนิมก็จะขึ้นบ้างนะครับ นะฮะ นี่เป็น TS Suzuki TS100 นะครับ นี่ฮะ คือคน สมัยก่อนคนรุ่นเก่าจะ รู้จักกันเยอะนะครับน้องๆน้องๆรุ่นนี้ก็ไม่ค่อยรู้จักนะแต่น่าจะรู้จักพวกเวฟพวกดีมกันเยอะนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เครื่อง100 ซีซีนะครับ100 ซีซี นะครับท่อมันก็จะเป็นท่อคันนี้จะมีเอกลักษณ์ของมันนะฮะโดยจะเนี่ยเขาจะเรียกกันท่อแซกนะครับเนี่ยดู ไม่ขึ้นมาเหมือนแซกโซโฟนนะครับ ท่อแซก นะฮะ แต่125 125 175ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับรถพวกนี้นะครับนี่ฮะ ต่อครบหมดเลยครับทุกชิ้นนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะมาล้างนะฮะเพราะว่าจอดไว้นานมากนะครับ นี่นะฮะ ดุมก็ทำใหม่หมดนะครับโช้คเป็นกึ่งเงานะฮะ นี่นะครับ เบรกสวิตช์ครบทุกชิ้นนะครับ เป็นงานกึ่งเงาหมดนะครับ นะฮะ โอเค นี่นะฮะ ส่วนข้างนี้ก็จะเป็น ตัวนี้เป็นกองครับฝาเป็นกองเนาะ นี่ก็เป็นฝา ครอบแข้ง ฝาครอบสเตอร์นี่แหละ นะฮะ ซูซูกิ ครับงาน นี่ก็ นะฮะ กันเกียร์ โอเคนะครับจอดไว้นานมากครับโซ่ขึ้นสนิมหมดแล้วครับ <laughs> โช้คแม่เป็นของแต่งอยู่มั้งว่าอะไรไม่รู้นะครับไม่แน่ใจนะครับ นะฮะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ผมก็จะมาล้างกันนะครับเดี๋ยวล้างเสร็จก็ มาดูนะฮะนี่เบาะดูเบาะก่อนเบาะว่ามีคำว่าซูซูกิอยู่นะครับ นี่นะฮะโอ้โห คันนี้นะฮะคือว่า ซื้อมา2 คันหาได้มา2 คันเพราะ รถเก่าๆเนี่ยมันจะหาของยากมากครับหายากปุ๊บเราต้องทำไงครับ สมมติว่าอยากได้คันนี้อยากได้ CS 100นะครับเราต้องไปเจอพวก ยังไงพวกซากหรือพวกรถที่เป็นคันนะฮะเราก็ไปขอซื้อต่อเข้ามา ขอซื้อต่อมาปุ๊บคันนี้นะครับ ประกอบเสร็จนี่ใช้2คันนะครับรวมเป็น1คันนะฮะ2คันนะครับแยกชิ้นประกอบได้คันนี้1คันนะครับเพราะว่าเราจะเน้นอะไรครับ ไอ้พวกรถเก่านะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรมันจะหายากมากครับ เบิกศูนย์ก็ไม่มีอย่างเงี้ยฮะเราต้องไปหาจากรถเก่าๆซากรถเก่าๆนะครับ เพียงแค่ เราอยากได้ swing arm แค่นี้นะฮะ เราจะขอซื้อแค่ swing arm เขาก็ไม่ขายนะครับเราต้อง ซื้อเป็นคันเลยนะฮะแล้วก็มาประกอบนะครับมาบิวอีกทีนะฮะ คือรายละเอียดนะครับจะเก็บหมดทุกชิ้นนะครับสมมติว่าตัวนี้ไม่มีอย่างเงี้ยครับตัวนี้ตัวรัดไม่มีนะครับ ก็ ไปซื้อคันที่มีมาเลยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนาะเนี่ยหายากนะครับเด็กๆรุ่นใหม่คงจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับสำหรับรถที่รถเก่าสะสมครับการเล่นรถเก่าสะสม มันยากนะครับกว่าจะเป็นคันนี่เป็นปีนะครับบอกไว้เลยนะครับไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะแต่งได้นะครับมันไม่ใช่นะครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับการเล่นรถเก่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะมาล้างก่อนนะครับเดี๋ยวไว้ ตัดกลับมาอีกรอบนะครับโอเคครับ โอเคครับมาแล้วครับตอนนี้ก็ เป่าลมเสร็จเรียบร้อยนะฮะเนี่ยล้างเสร็จหมดแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว น่าจะเจอกันที่สันป่าตองนะครับถ้าใครอยู่แถวๆนั้นนะครับสันป่าตองนะครับเชียงใหม่นะฮะ ล้างเสร็จเรียบร้อย ประมาณนี้นะฮะ เมื่อกี้มีแต่ฝุ่นนะครับ ล้างไปประมาณชั่วโมงกว่า <laughs> นะฮะ ดูครับไม่ ครบหมดนะครับ นี่นะครับโช้คก็ยังมีครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ นะฮะ เครื่องใสครับหัวเครื่องใสๆนะฮะ โอเคตัวนี้ก็ครบหมด ข้าวนะครับโซ่ไปสนิมหมดแล้วฮะ <laughs> ไม่ได้ใช้นานนะครับ ป้ายทะเบียนขาจับมีหมดนะครับส่วนพวกนี้หายากครับแต่กระจกเก็บไว้ครับเดี๋ยวยังมาใส่อยู่ครับเนาะ เดี๋ยวถ้าใครไปงาน2ทีสันป่าตองน่าจะเจอกันนะครับ ก็อยากรถ ไปร่วมงานสักหน่อยนะครับ เนาะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับน่าจะเป็นคลิปพวกนี้น่าจะไปถ่ายดีมนะฮะน่าจะถ่ายดีมนะครับ สวยครับคันนั้นนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
Motherfuckers, how we.
You got